เออเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณีผู้รักษาหมองนี้ มื้อนี้ลูกเต้าเอาหมูมาขาเด้อ
เออเอาหมูมาขาให้หมอหำเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องให้หมอหำน้ำ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ฉลองสี่แสน subscribe กับวันเกิดน้องอ้นเออ
เออ น้องอ้น
จังไดก็ให้อยู่นี่มีแห้งให้ตลอดปลอดภัยอย่าให้พบปัญหาอย่าให้ฟันอันหายเด้อ
วันเกิดน้ำ เฮ็ดอันใดมันคล่องๆให้ลูกหลานเรียนคล่องๆให้งามๆงามโหดร้อนร้อนด้วย
ครับพี่น้องครับ ใส่หัวแก๊สล้นเลย
เอาแกนลงเลยครับนี่
หัวปลาหมูปลาอะไรมาจากปลาหมู่บ้าน
สี <laughs>
แน่ดอก
อันนี้เลี้ยงทีมงานเฮาบ่จักคนครับก็เลยเอาหมูตัวบ่ใหญ่
หลานมันเลี้ยงทีมงาน
อ่ามันเป็นหมูดำครับ
พวกผมนี่ละ
ทีมงานที่หาคนตามผมโก้
นี่ตาปะโป้หนที่เบิดบ่น หมูตั้งยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบโล
อันนี้หมู ซื้อเพิ่นพันหนึ่ง
เออพันหนึ่งบอกพี่บอกน้องว่าได้
พันหนึ่งเออสิบสามโลครับพี่น้องครับมื้อ
ตัว เฮ็ดหยังบ่เคยตัว
หมูได้ว่าถือคือแพงบ่ครับทั้งบ้านเพิ่นขายให้ซ้ำนี่พันหนึ่งสิบสามโลครับเอาสั่งเบิ่งเรา
เออสิบสามโล
ในเวลาสั่งเวลาซื้อบ่ได้ชั่งน้ำหนักเด้ผ่านโตเอาแนมโตเอา เออ
ลูกหลานบ่เคยตัวไปเฮ็ดหยังบ่เคยตัว ได้เป็นได้บ่ได้เป็นบ่ได้บอกความจริงเลย
เอามาเลี้ยงทีมงานบ่จากคนขับก็เลยเอาหมูบ่ใหญ่ปานใดดอก
หน้าทีมงานหน้าพกๆจังซี่ล่ะ
หาคนตามผมโก้สิล่ะ
เออตาโกโก้
เออ
แต่ว่ากินเหล้าเด้อครับเด้ออย่าสิว่าผม ว่านั้นยิ่งบ่แม่นดอกผมนั่น
บ่ตัว
โคตัว
เออ เริ่มงามแล้วลองขูดด้วยงามเลยเดี๋ยวนี้
เราเราบ่บ่บ่กินเหล้ากินยาน้ำเขาซ้ำ
อ่ะปิดแก๊สเลยมั้ง เดี๋ยวปิดแก๊สเลยมั้ง
ยิ่งแม่นโพด
ไอ้ ใส่แต่แกนรถอย่างเดียว
เออ
เออแต่แกรถเดียวกับล่างที่นอนไปพาเฮียน
เดี๋ยวเราสิ ลนไปเฮ็ดกินอยู่บ้านครับมาเฮ็ดข้างนอก
กินอยู่บ้าน เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มากินตัวเนาะผู้พี่บุญคุณตัวเท้าเนาะ
เออ เริ่มงามแล้ว
เออ
เบา
เออ
นี่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยครับ
คนเกี่ยงคนงามละ
เหลียงดีหอมเถอะวะ
อ้าวเดี๋ยวสามโซ่ขึ้นงามๆมึง
เอ
เป็นไหน
หอม้ยังคักเลยหิวขาขึ้น
ย
ว้า
เออ
โตก็หมวหลอดดีพด
นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดกินอยู่บ้านครับ
เอาไป
กินอยู่บ้าน
ไป
ปาดอยู่บ้านแล้วก็ สิเอาอย่างเอาหลาดจังใดก็จะค่อยว่ากันไป
แต่ว่าคัน
นี่ครับพี่น้องครับแต่งเป็นเมนูก็มาแล้ว
นะ
เนาะซิมไปแน่นอนนึงเอาละ <laughs> มือเลี้ยงก็คือมือเลี้ยงครับพี่น้องครับเลี้ยงทีมงาน
เอาจนพออยู่ละมื้อนี้
เอาพออยู่เลยละ
มาเบิ่งเมนูเฮา
เอ้ย
เมนูก้อย
นี่ก้อยนี่ย่างด้วยพี่น้องเอ้ย
นี่ก้อย แล้วก็เมนูย่างครับ ว้า
กินกันก็เน่าขมๆด้วยพี่น้องเบิ่งนี่เอ
ที่ครับยังไงเขาเบิ่งเออที่ยังไงเขาเบิ่ง
้ยซ้ำเบาเท่าได้นี่เบิ่งแน่ค่ำนี่
เบาเท่าไปดีหน่อย
เอ้ย
เออ อันนี้ขมคางบ่ต้องใส่บี้ยากเลยบัดนี้
เอ้ยนี่ไง
ผมใต้บ่เรื่อง
น่ะมาเสิร์ฟอีกแล้วเนี่ยมาซอยเด้นี่
ที่เขายังไงคือบาเท่า ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เรื่อย
เสิร์ฟซอยเลยผู้ซอย
มันลำบากในผมกิน
นี่ก็ชอบไปไง
ตัวซอยเนาะ
เลย
น้ำบากนะน้ำบุกิน
ย่างให้ เออเจ้าก็อยากถึงเราละ
กินบ่เบิด อ่า
เจ้าเขามากินอย่างนี้เขาหนึ่ง
เออ
อิ่มแล้ว เอา
ผมกินกินจนอิ่มแล้ว
เออ นี่ละ
กระเดางามโพดโอ้คิดถึงยามไปห่วยโพด
กระเด้าก็งาม
ยามไปห่วยหาผักกระเดายางแห้ง
กระเด้างาม
ไปหอนห่วยเด้
ให้ให้อาทิตย์กินได้กินให้เขาเบิ่งว่าบ่าวเท่ากับบ่าวเท่าเนาะ
เออเบาท่าก็เบาท่าเถอะนะ
คือได้กินหอมๆมานี่วะมาละ
ก็บอกอีสาน
นี่
อันนี้ย่างมาล่าได้ครับเด้อนี่
บอกว่าเพิ่นก็กิน
นี่นี่ลาบ
อร่อยแซ่บดี
ลาบลาบ
เราคือกินเป็นแซ่บแต่ว่านะ
ลาบลาบ
แต่อันนี้ลาบ แดงๆก็กินคือเบาเท่าเบิ่งมันกินเป็นแต่แซ่บแต่ว่าสิดอก
พวกพวกพวกรัดไปมันขึ้น
อืม
ได้หลาย
เออเพิ่นห้าว
บอกน้ำเพชรใต้
ได้ปะ
ได้ในยุคบ่ได้หลาย
มันบ่ได้
มันวะ
ว่าอันว่าอันนี้ก็บุญเยอะตัวนึงบ่สำนี
มาแล้วเท่านั้นเอาบักพริกแดงมาเลย
อืม บ่เผ็ดวะเอามาเพิ่มเอาพริกมาเพิ่มเลย อันนี้เป็นย่างมาล่าเด้อย่าง
ย่างย่างย่างโค้งมันพี่น้องย่างโค้งมัน
บางตอนถือมาล่าอยู่บางตอนมักธรรมดา
เอินไอเอินใจมาเบิดทุกคนละ ที่ทีมงานนั่นกันนี่
อืม
เอินมาเบิดทุกคน กินมือนี้มัน
ที่ที่เพิ่นว่านั่นเนาะ
มือมวน
นี่
แดงงามแท้
ใหญ่ดีแท้
นี่เอา
โอ้โหพี่
เออ จังสี่แหม
ไปตอบตัวเฮ็ดดีแนวนี่
พี่หน่วยก้มหน่วยงามเนี่ย
นี่ตัวของแซ่บ
เอินได้เอินน้องเอินใจมาเบิดทุกคนละมือนี้มาฉลองอัน
ของแซ่บอยู่ในผมมักเด้อ
ไอ้หลานเบิ่งว่าโอ้
กันสิกินบักพริกกับบ่แม่นแล้ว
ไปขาหมูเฮ็ดหยัง
อืม
กันสิกินบักพริกกันสิกินแจ่วมานี่ก็บ่แม่นแล้ว
นี่ก็สีเบิ่งแดงๆนี่
แซ่บแซ่บ
มือบ่อยากกินไร
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินของแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อดไว้ก่อน
มื้อนี้มันกิน
อันบ่ทันได้กิน
ให้เราพักต่อ
ลาบหมูโดยเฉพาะเลย
ผักกระเด้าก็หลาย
ของ
กินอยู่เฮียนเลยอ่ะมื้อนี้กินในอูรถเลยมื้อนี้
อ่ากลับพี่น้องครับพันต่อมาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่า
ผมมาแต่เฮ็ดงาน
อีดูละ
ครับผม
นี่แหละนายสั่งกับพี่น้องเลยบ่ได้ไปรายกีปุ๊บเตือ
ติดธุระ ครับผม
มาสากกูมู
สุดยอดพี่น้องครับสุดยอด
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บนี่
เอาเอาเนื้อมาละให้บ้างเนี่ย
นี่นี่พี่น้อง
เออ
จิ้มแก้วจิ้มซอสหมาล่า
สุดยอดเลยนี่ ตัวเขาเลยพี่น้องอืมจ้วงจ้วงเขาเลยนี่
นุ่มรูปรอ อยู่รอขยันเลย
อืมเห็นบ่นี่เอ้ยเพิ่นกินผักคำใหญ่ครับเลยครับ
แน่
แน่
กินผักกันคำใหญ่เลย
ปากกระเดาบรรทุบ่น้อยๆเด้บรรทุเป็นงาเด้
เพิ่นพูดเป็นงา
เออ
บักบักพริกเบอร์กัดเป็นหน่วยเด้พริกแดงๆนี่
ละคิดฮอดหลานคิดฮอดหลานแต่ว่านี่บักพริกนี่บักพริก
บักพริกบ่ บักพริก
เนื้อ
เป็นหน่วย
เบอร์กัดเป็นหน่วย
ใหญ่แห้งแน่นั่น
นี่ว่าเอ้ย แซ่บ
เอาคนหนึงได้บ่
ได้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 
ดูเถื่อมันก็กินเป็นหน่วย
เลยเว้ย
ดูเถื่อมันก็กินเป็นหน่วยอยู่
เอาคนหนึ่งดูเนี่ย
อันนั้น
บักหน้าเอาเครื่องนึงได้บ่
บางหน้ามันก็กินบ่
โอ้ยกินแซ่บ
เยอะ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 ครับ
อ่าสุดยอดสุดยอดจังว่า
สุดยอดมาก
นี่มาตอนนี้ก็ซอยบางหน้า
นุ่มบนตัวมา
นู่นตรงมา ว่าคน
ต้องบนโทรมา
คนยังก่อสร้างอยู่
เอานี่นี่บักเน่าเอากินหลังคอ
มากินในกัน
เออ
กินอยู่
เออมันมีบักเน่าตัวเอาแก้มแก้ม
เออสูเทือมันกินเป็นหน่วยเด้สูเทือนั่น
เออถ้วยถ้วยเลยนั่น
ของกินได้
เอ้ย
คือเป็นอย่างนั้นเนาะ
ที่แม่เว้ยมันจังที่เลย
จังสี่เลย
ของกินได้ห้ามต้องกินตัวอย่างเลย
เนาะ
มาจับกินตัวอย่างหนึ่ง
ว่าสุดยอด
พี่น้องตัวไหนมันบ่ค่าข้อเท่าฟ้าที่จะลงพี่น้อง
นี่นี่
จะมีแห้งทอดเจ้าของ
นี่ นี่แนวบกล้าข้อนี่
ถูกต้องเลย
เออ
มันนี่แนวบกล้าข้อนั่น
เห็นว่าโอ้ยหลับ
สดสด
แดงๆเด้อเอาสดเบิ้ง
นี่ลาบแดง
มันสดคำใหญ่เลย
เอ้ย
พี่น้องกันนั่นเลย
สุดเตือมันบ่สดทำนี่เลย
เนี่ย เออ
เดินเดินมาพอเท่านึง
เออ
อืม
เออ
น่านั่นด้วย
ว้า
เอ้ยมาสากกูมู
ว่าไปเหตุงานกับพวกพ่อลุงอหยังล่ะ
มาทีหลังหมู่ โอ้ยแซ่บแฮง
ทีมงานนั่นกันล่ะก็โทรไปหาหลานให้หมอมา
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวต้น ว่า
อันนี้สี่แสนซับเด้อ
ครับ
ว่า
ครับผม
อืม
กดไลค์ครับ
กดไลค์กดติดตามให้นำแน่
เออ
ฉลองสี่แสนซับได้มื้อนี้
สี่แสนซับ
พร้อมกับวันเกิดหนุ่มอ้น
พันต้ม อืมพันต้มบ่บ่ได้ไปลงน้ำฤดูก็เพราะว่า
พร้อมกับ
นี่ล่ะอันนี้อันนี้
แผลแผลแผลนี่เป็นแผล
เป็นผีเป็นแผลเป็นแผล
เออ
การมาสั่งก็ได้ไปเล่นด้วยกันอยู่
ฝีมันบ่เซาง่ายครับ
เออ
อันเป็นฝีเป็นฝีมันบ่เซาง่ายเด้อครับเด้อ
เป็นฝียังว่าเป็นฝี
ปีบ่เศร้าง่ายก็เลยบ่ได้ไปลง
มันต้องขูดขูดซุมื้อขูดซุมื้อเป็นเดือนเหรอ
เป็นเดือนกว่าอยู่
เพิ่นนี่เป็นเดือนเลย
ก็เลยอยู่
นั่นสิครบทีมงานไปเนี่ยมันก็เป็นเดือนกว่าอยู่บ่ครบทีมบ่เทีย
ก็เลยบ่ครบทีมบ่เทื่อ
นั่นนั่นนั่นบักบักใจเสียนั่นคือกันหันไปกล้องเบิ่งแน่นั่นเออ เวลา นี่ไปเรียนหนังสืออยู่พุ่นติดเทอมพุ่นละ
เรียนหนังสือ
พุ่นพุ่นคือกันเบิด
ทีมงานน้ำเลิกกับทีมงานน้ำเลิกมาผู้หนึง
พ่อลูกแม่ป้าอย่างเออ นั่นทีมงานนำเรื่องอยู่หันแม่นี่เออ
ผู้หนึง ทีมงานน้ำเลิกมามาผู้เดียว
ไล่ดี
ถึงงานเอาเลิกเป็นฤดู
เออไปดูดู
เออเป็นฤดู
นี่หน่อยจะไหน
ละมันเป็นอย่างเราพี่น้องเอ้ยยังหากินแบบ
จ้อ
ธรรมชาติเลยแบบจัก ไปได้บ่ได้ก็กินคือเก่า
หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ได้กินคือเก่า
จังซี่ละเออ หาบ่ได้ก็ได้กินคือเก่า
ท่านบ่ได้กินบ่ตาย
ตายขอรอพี่น้องเอ้ย
เมื่อนั้นเขามือฝนตกเรือลิ้น
เออ
เออ
เขาไปไต่อึงอยู่ป่าย่าง ได้สาม
ห่วยเขาเอามาลวกกระบังสปิ
โอ้ยอยากเห็นโพดวังขึ้นในวังวังเลี้ยงบ้านนี่อยู่
เออ
เขาเอามาสามสามกระมัง
ห้วยข่านี่อึ่งหลายอึ่งเผาเอ้ยอึ่ง
เออแม่นหมอขิงก็ว่าผิดเขาลวกชีขามันสี่เจ้าน้องจังแดงได้อึ่งเผานะอึ่งปากกวด
นาสัน นี่เอออึ่งนาสันนี่
โตโตเออดาสันนั่น
อึ่งนาสันอยู่บ้านนิคมนี่อู้ห้องวังเลี้ยง
เขา
ขิงก็ว่า
บ้านโอ้หลายอยู่ว่ะ
เขาเอิ้นอึ้งหยังครับ
อึ่งปากกวดเอิ้นห้อง
เออบักนาสันนั่น
เออนาสันนั่นคือรถรถชนนั่น
ก็เลยสัน
ดังดังมันจิ นี่นะเอออึ่งนาสัน
เขาเอิ้น
อีหยังจะเสียคือแหงเสีย
อึ้งโตดอึ้งโตด
อันนี้
อึ่งตูด
อึ่งตดด้วย
มันมันมัน
เออเขาเอิ้นอึ้งอึ้งโตดมัน
ตรดเออมันจะนะตรดตรด
กันกันอึ่งอึ่งตูดนี่มัน
ห้องอยู่บัดขึ้น
คือสั่นบ่ มันนี่ได้สั่นบ่
มัน ดังยอเออดังยอที่ตัว
มันเห็น
ตรดตรดอึ่งไข่อึ่งไข่
มันเห็นแนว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 ไหน
ใคร
เออ
บ่
เด็ดคือตัวที่เขาลวกเนาะ
คนยังเสียคือคืออึ่งคักแท้
ไข่ไข่ ไข่มันในแอบแอ้ขามันนี่เนาะ
อึ่งนาสัน
อุ้ยบักทิ้งเอามา
บางอึ้งโตดละ
ถุงทำพี่เลยมึงเศร้านี่โลละหาที่บาทเขาลวกมาไหน
เออ
ถือแท้โลห้าสิบบาทถือแค่ไหน
แน่เขาลวกมา
ลวกสร้างนี่ก็ถือแค่
ลวก
เออ
ก็บ่ฮู้
อีกต่างหาก
มาสองร้อยพุ่นได้ยังนั่น สองร้อยพุ่นได้ยังถือ
ถุงบักใหญ่เลยนี่
แถวแถว
เออสองร้อยพุ่นได้
ก็บ่ฮู้หมอคิงว่าเอามาเท่าไหร่เอามาเท่าไหร่เท่า
แถวเฮาเขาบ่บ่ค่อยกินมันก็เลยถือแน่กัน
เออ
ห้าสิบบาท
เขาจะพูดดูแท้
แต่แต่บ้านเฮาก็บ่ค่อยกินคือว่าอึ่ง
ห้าสิบบาท บ่ขานี่นี่ตัวเขาเฮ็ดมาลวกมาแล้วเนาะมันสี่ขาจอ
เออบ้านเฮาบ่ค่อยกิน
เฮ็ดให้พร้อม
ดอเจเดเนาะ
บ่มันหนาจะได้บ่นี่
นานเหลือนาอยู่นี่เนาะ
เจ้าเฮ็ดอีกได้จังไหนวะหัน
เอาเฮ็ดไหม
นาคืออันนี้ตัวอึ้งอันนี้มัน ประกวดเนาะ
อึ่งปากกวด
เอออึ้งตูด
ไอ้เจ้าเคยได้กินเบิ่งบ่มันเป็นไดแซ่บบ่
บ่บ่เคยกินเลยอันนี้บ่บ่เคยพอสัมผัสเลย
แต่ เออแต่ว่าไปไปเบิ่งซื่อ
กระดูกควายที่ไหนอึ้งนี่
ไปเบิ่งเขามาเมื่อเช้านี่เขามาเนาะ
เนื้อ เนื้อก็ได้
เออ
กะ อันเฮาไปเห็นบ่เพิ่นเอามาเขาลวกแล้วมันก็สี่ขาจนเลย
เออ
กอดก็ดอกแกโอ้ยกินลงบ่เนาะคิดว่าน่าคิดว่า
กินลงว่า
นั่นจะคืออึ่งแท้
ผม
คืออึ่งเนี่ยว่า
เฮ็ดเลย เราได้แซ่บนี่อึ่งเผาแซ่บกูมู
เซ่มันกรอบเลยขามันกรอบ
แซ่บ บ่บัดนี้พวกอันพวกกระดูกมันอย่างนี้มันมันสิพลอยเด้
พวกนี้กรอบ แปลกเด้อแปลก
อืม
พลอยไปเนื้อเนื้อไหล
เด้ออันอันอัน
กระดูกมันบ่แข็งคือกบ
พวกป้าหมอเห็นบ่ฝนตกมือมือวันชื่นเนาะมือวันที่สิบแปดเนาะ
ไปกินมันพวกอีย่างนี่
อืม
ฝนตกมามีน้ำมีป้าเขาตรงมาได้เฮ็ดจังใดมันแม่มาจังใดแหงยก
มันมาจากไส
แน่
มันมามันมาจากไส
แล้วเมื่อกี้ไปขาหมูหันไปเห็นหมอเต็มหมดทางอยู่
เออ
เออ
มันมาจากไส
แล้ว
มันมาไหน
แล้วกระปูเด้อกระปูเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยกระปูดิ
มันมาจากไส
แม้แต่ป้าเนี่ยมาแต่ใส่ผมยัง
มาเดี๋ยวไปซื้อให้
เออแห้งๆบ่มีน้ำมีตอนจากกับปูจากป้ามาจากไส
แค่ซ่องเจ็ดประกาศว่า
อยู่ในสอง
พายุจะเข้าเด้อวันที่สิบแปดสิบเก้า
ครับ
เตรียมแพร่ตรงบ่ทันเลยทั้งพี่ไหลลงแล้ว
ไหว กับปูจักป้าว่าสั่นรวยรวยโอ้โห
มันบอกเขาเอาใส่ไปใส่น้ำกุ้งทีบอยู่
เนาะ
เออแปลกแห้งเนาะ
แปลก
มีน้ำมีป้าแน่น้ำมีเขา
แม่นสมแม่
แม่น
ผู้เฒ่าโบราณว่า
อืม
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืม
แม่นของวายดิ
ฝนตกมาเขาจักมาจากไสเขียวเบิดเลยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนำ
แม่นเขียวงามคือเก่าได้กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินคือเก่า อืม
แปลกแปลก
คาดสิบ่ตาย
ข้าสีบ่ใต้ยังจะได้อยู่ได้
แต่แรกว่าสิไปกินข้าวได้แต่พอดีเพิ่นอันก้มหลุดเพิ่น
น่ะ
ส่งผลมาให้
ก้มหลุดเอาเออเนี่ย
ก้มบ่รู้เลย
เนี่ยก้มหลุดตัว
ก้มหลุดเพิ่นเทผลลงมาให้
ว่า
อืมอืม
บัดนี้ทั้งหน้าเจ้าเป็นจั่งใดมีน้ำมีปลามีน้ำมีเขาบ่
โอ้ ย
ยังว่า
ปลาแหลนสวดสวด
น่ะ
อืม
มาจังใด
แตกสวดสวด
อืม
อืม
มันแห่งไปไปตัวนี้กันไปได้ไปใส่เบ็ด
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าป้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 าเข่งกับบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแบบที่ว่าบ่ถึงสองนิ้ว
เอาก็จะหัวตัว
นี่ซ้ำใน
ทอนี่โป
ไปที่โปรมือนี่แหละ
โป้แล้ว ซ้ำในโป้
ไปเก่งหน่อย
เอามาทีละถังละถังเสียมาเฮ็ดหยังบ่
แล้ว
นี่เฮ็ดจังได
เหลือต้นมันบ่ก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมมันไปดี
เอาเห็ดปลาน้อย
เขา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 บุจะเว่าดีดีเด้เขาท่าทอดอยู่เด้
เออนั่น
เออ
เออเว่าเว่าเว่าแล้วก็
ล่ะ
เอา
ยก
เสียมาเฮ็ดจังได
เห็ดปลาเอาเห็ดปลาน้อย
เฮ็ดป้าน้อยอยู่
เอาเอา
คำคำพ่อแม่ตาเฮานี่เว้า
ปลาแดกมันตัวใหญ่ปลาน้อยมันตัวเท่านี้
เออป้าน้อยป้าน้อยยังว่าโอ้ไปได้ลิ้น
เอาเห็ดปลาน้อย
แต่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 ขนาดเอาเห็ดไปแดกก็แซ่บเลย
มันกะ แซ่บที่
แซ่บเพื่อนแต่เพิ่นถึงว่า
แซ่บ เพิ่นให้เอาเห็ดไปหน่อย
ปลาน้อยเพิ่นก็เฮ็ดปลาน้อยเพิ่นบ่เฮ็ดปลาแดก
เด้อเด้ออย่าอย่าอย่าไปอย่าไปขอดเกล็ดเด้อ
มาหน่อยประจอม
เอาเคียงซักผ้าเท้านี่เนาะเคียงซักผ้าเท้านี่มันมันแบบที่ว่าอันมันเสียเป็นบ่
เออปลาจอม ปลาจอม เออ
เท้าใส่ไปได้แล้วเอาเคียงซักผ้าเท้า ให้เขาเจาะหูเจาะหูก็เทลงเทลงก็เสียปักมันสิหมุนเออปั่น
ปั่น
อันนี้คือการล่างบ่
ขาวออกลอก
อันนี้คือการล่างบ่นะ
ขาวออกลอกมาเห็ดปลาจอมโอ้ยเบิดแต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ล่างประจอม
เออ
บ่ต้อง
ตาย
เอาของเครื่องซักผ้าวะ
ไปขอดเกล็ดให้เมียขอดเกล็ดยาก
ว่า
เออเอาเทใส่ขวดนึง
ตายแล้วเด้อตายแล้ว
เสียปั๊บกึ๊ก
ปานนั้นสิเรียกว่าหมุนเลยบ่โอ้ย
เออ
บ่ได้ปั้นแหงบ่บ่น
บ่ น้ำสิออกตัวเท่ากับฉีดน้ำรอบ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 ที
เออ เออ รอนแก้แทรก
รอนแก้แท้ขาวจุนพูน
ปาดปันทาแป้งพี่น้องเอ้ย
อร่อยแซ่บโพด
บัดที่นี่ก็เอามาเอาเกียร์ขยำขยำเท่ากับต้วงป้าสามถ้วยห้าถ้วยแล้วแต่เราจะเข้มเป็นมั้
อืม เออ
ใส่ไปใส่ไปกัน
บัดนี้สดเบิ่งพี่น้องบัดนี้
มักมักไว้มักไว้บ่ต้องโซดมักไว้มักไว้มักไว้
สดประจอมดิบดิ
บัดที่นี่ก็ มาเอาข้าวสารเต้าขัว
เออ
ขัวแล้วก็ห้อยหนามันห้อยหนามันเนาะ
เออ เออ
เอาเอาเอานี่ ถ้วยหนึงอันนี้สามถ้วยอันนั้นถ้วยหนึงสามถ้วย
อืม อืม
บัดนี้ก็มักไว้
สู้รถก็บ่ได้ใส่ตัว
บ่บ่แซ่บคือเก่า
บ่ เออบัดนี้สดเบิ่งบัดนี้แซ่บบ่บัดนี้
ปิดไว้ บัดที่นี่ปิดไว้มาไขออกอีพอเอ้ย
<laughs>
หนอนเป็นหนอน
เนื้องามเป็นงาม
บ่มีหนอนพ่อแม่แดงจึงคืง
ว่า แต่เนื้องามเป็นงามดี
แซ่บเป็นแซ่บ
แดงจึงคืงแซ่บจด
ถ้าบอกว่าน้อยหนอน
เอ อ
บ่แม่นแซ่บซำใดซำหนึ่งเด้เออ
เออ ไปเปิดออกเนี่ยว่าเฮ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยังเว้ยนี่
เออแดงจังคือ อืม
ก็เฮ็ดปลาจอมตีบ่อยก็ว่าเนาะมันแซ
เออ่
บจด
แซ่บอืม
เออ
มันต้องถือตำราผู้เฒ่าใด
บ่แม่นแซ่บซำใดซำหนึ่งเด้
สามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งไปทั่วมันต้องต้วงเกี้ยใดบ่
<laughs> เออ
โต๊ะ
แม่นเฮ็ด
แดงมานอนก่อเมียเบิดขึ้นเลยบัดนี้
เกลือเด้เอาเกลือกระสอบเด้อเคี่ยวเม็ด
นี่หน่อย
เออ
เอออย่าเอาเคี่ยวเม็ดน้อยไปใส่มันมันบ่แซ่บ
เออเอาเกียร์เบ็ดเบ็ดเบ็ดที่ว่าอันมักปลาทูนะเออมักปลาทูเออนกอินทรี
เออ เคี่ยนกอินทรีเฮา
เอา
อืม
ทุบทุบตี
เตี้ยไม่ใช่เท่านั้น
เออ
หมูเต้นเนาะ
เออ
โอ้ยแซ่บตัวแดงจังคือ
ทุบกระไทยตาใจเอ้ยตัวแดงจึงครึ่งจีก็มานี่ก้างอ่อน
อืม
กินกระแซ่บตั้มใส่สมบักหุ่งนี่ไว
แซ่บครับ เอาไป้ใส่อันจีจวด
เนี่ย
นี่ก็เป็นนั่นน่ะ
เบิดเท่านั้นแล้ว การนุ่มอ่อนนี่จะเอาไปไล่หยังป้านี่โอ้ยกันจังซั่นล่ะเออจีจวด
หนุ่มอ้วนอีสานยุคใหม่เพิ่นไปจีจวด เอาปลาหน่อยใส่อู้จะมันแซ่บ
สุดยอดประเทศไทย
จักผู้ใดเฮ็ดคือสิแม่นเจ้าล่ะเฮ็ดปลาหน่อยแซ่บแฮง
ลาผมนี่ล่ะเป็นคนตำราตำราของผมนี่ล่ะโอ้
ข่อยว่าอยู่
มากี่ไฟ
ยเว้ย
ผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแท้ข่อยว่า
สิผู้ใดมาที
เมื่อตอนนั้นยีผู้ใดก็ย่อ
จีจวดนี่ขาด
พอลุงหมออ้น
อย่าเลยมาที
จีจวดนี่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาหน่อยครับ
แม่นแม่น
เออ
คำจี้จวดเท่ากับข้างหมอน้ำห้อนอุ่นๆ
แซ่บ
อย่าคักอย่าคักอย่า
แน่นั่นบ่
อืม
คัก
ตุ้งบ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 ุ้งมาเท่ากับเอาตักออกมาเอาป้าจวดแน่ก็เอา
อืม
ปลาจอมเท่าตุ่มนั่นอ๋อแม่นบ่มันจวดน้ำเขาเงี้ย
อืม หน้าผากให้เป๊ะน้ำออกเลยเพิ่น
พอเอ้ย หลาย
แตกซะ
เบิดเมืองมันมาสั่น
ไปตำหาทีละไปน้ำหาเอาผักอันนั้นเอาผักอันนี้มาทีละเพิ่นว่า
ไผหิน ไผหิน
แซ่บเป็นแซ
ไผ่ไผ
บ
ยอดอ่อนๆบ่ได้
หิน
เอ้ยยอดอ่อน
เอิ้นว่ายอดอ่อนบ่ได้ขี้เหล็กบ่นี่
บัดยอดยอดอ่อนให้หมอเมฆเอาผัดเอายอดขี้เหล็กมากำมือเลย
ได้ยอดขี้เหล็ก
<laughs> ว่าให้ว่ากระเด้าเอาขี้เหล็กมา อุ้มว่ากระเด้า ว่ายอดอ่อนมันใช่ว่า
หา เงินขามคนหนึ่งเก็บมายอด
ให้หลานไปนำเพิ่นว่า ไปเอายอดกระเด้าทีละเว้ย
หมอ หมอเกิดว่า
ยอดกระเด้าผีป่าไง
หมอบ่ฮู้ดิ
หมอเกิดว่าท่านไอ้พัก
ซิมเบิ่งแล้วมันเป็น
โน่
กระเด้า
ขมๆเลยล่ะเพิ่นว่า
นี่กระเด้าก็ชูตัวมันมันยอดจังใด
เออ หมอมันแป้ยอดขี้เหล็กมา
เพิ่นให้กลับมาสุด
นี่
ฮะ
สุดยอดเลย
เอาขี้เหล็ก
บ่
ลุงอ้นเพิ่นว่า
มาอ่อนอยู่ว่ะ
หมอหมอก็ว่าซิมเบิ่งแล้วเป็นขมๆ
เออ
หมอก็ว่า
เด้
นี่มันเหลือ
ผมคือกันบอกว่า
เออ
ชื่อยอด
เพิ่นเพิ่นเก็บมาบ่ละ
เออนี่
อืม
เออ
สุดยอดเลยหนุ่มอ้นเพิ่นว่า
หมอผัดแป้วยอดขี้เหล็กมา
บ่
เอาแต่ยอด
แต่แล้วผม
โอ
ขี้เหล็ก
เหรอ
้ย
ไว้ต่อ
โอ้ว่าผมมันขี้เพี้ยเลย
พอลุง
บ่แม่น หมออาจจะเป็นซิมมาว่า
หมอก็ว่าขม
นั่นล่ะบ่ซิมเบิ่งว่าว่าขมๆ
เออมาขมอยู่ เออขมขมหมออ่อน
มัน
เนาะมัน
เลย
ก็ว่าแม่นล่ะ
เอ
มันก็สิ
มันก็เก็บมา
มันก็สิมัน
อ
คนบ่
มันก็สิคิดหู้ได้เนาะ
เออ
คนบ่เคย
ก็
หมอก็จะ
กิน
ฮอดไป
มันบ่เคยกินมันบ่
ซิมมึง
สุดยอดแล้วหนุ่มอ้นเพิ่นว่าเอายางอ่อนมาให้โตเลยเพิ่นว่า
เห็นถืออ่อนๆมากก็ยิ้มใส่
ไปว่าไปว่างปุ๊บ
เห็นถือยอดแดงๆมาจากของว่าอุ้ยสุดยอดกระเดาคุ้มคัก
เออเจ้าของแม่สุดยอด
เลือกมาแต่อ่อนๆมาเลยเลือกมาเลยตัวนี้มา
ยอดแดงๆแดงอ่อนๆนะ
ผัดผักขี้เหล็ก
มาฮอดว่าแม่นผักขี้เหล็ก
โอ้ยเดี๋ยวก็ก็ยอดกิน
นั่นตัว
โอ
อยู่เนาะ
มันดี้
ย
มาว่ามันตกแรงมากกัน
โอ
ต้ม้ใส่ตีโล
ย ดีดีแห้งดีแห้งยังว่าเออ
ใส่กะทิแซ่บพอดีเลย
เออ
หมอเท่าจะกินพร้อมแบบที่ว่าอยากจวดจวดจวดแล้วก็เอาผักมาเนาะหมอก็ไปหาเนาะ
ว่าสิจี้จวด จี้จวดกินผักกระเดา ไปให้ร้านไปเก็บผัดไปได้ผักขี้เหล็ก
หาหลานไปเก็บผัดย่างไปเป็นกิโลเป็นสิบเมตรผุนตัว
ไปเก็บผักขี้เหล็กมา
เก็บร้อยเมตรกว่า
อืม
พอลูกกับยางน้ำก้นโอ้ยบักนี่มันไปเก็บอีหยัง มันบ่เห็นต้นกระเด้าบ่ก็ว่าซ่อมเนาะย่างไปอีก
มันยางไก่
มันย่างไปมันบ่เห็นต้นกระเด้ามันบ่เห็นเด้อไอ้เออ
เออนั่นแหละมันยางไก่
มันเห็นแต่ผัก
ต้นกระเด้าที่
เออ
ขี้เหล็ก
ที่อันอัน
มันยางไก่ไป
อืม
อัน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 พ่อใหญ่ไปกับตู้น่ะเห็นบ่
เออ
อันอันที่อันงัวอะไรหมาไอ้คุ้ยอะไรหมานั่นเห็นบ่ในห้วยกุ้มกุ้มนั่น
แต่ ตัวนี้หมอ
หมอบ่เห็นจังซี่หมอบ่ฮู้หมอไปขับรถอยู่เมืองด้นๆหมอก็บ่ฮู้ดอกว่าอันกระเด้าจังใดเอ้ยจากตัวเลียนมาจากไส
เออ หมอเออมันนี่ หมอว่าได้ใกล้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหมอ
มันบ่เคยกินนะ
หมอมี
แต่มันก็
แต่ว่าว่าแล้วก็อยากไปกินที่จวดผักอีหินในห้วยอยู่ได
โอ้ยเบิดประมักแล้วไข่เอ
โอ้ยแซ่บ้เนาะ
ยเบิดแต่เสียบดิ
อืม
ให้พอทิศไปน้ำแน่ดบัด
กันแดดออกอีกจักหน่อยเนี่ย
ไอ้
จี
อืม
คันไม่ได้ไปบอก
เฮ็ดความสะอาดงาม
แซ่บ
มือได้ไปบอกเลย
เฮ้ยไปซุมือแล้วเออ
ได้ไปให้เศร้าวะยัง
บอก
เออบอกซุมือ
บอกแต่ลงน้ำไม่ได้แต่เสียดให้กิน
เออก็สั่นไปเว้ยเขาจังมักก็สั่นล่ะ
เออแม่น แม่น
เดี๋ยวสิดังไพ่ไปถ่ายอยู่ถึง
บ่เฮา ไล่ป้าขึ้นมามันโอ้ยมื้อใดก็ค่ำเว้ยมื้อผู้ใดเฮ็ดกินถ่า
แต่พาแจ้งๆนี่สิไปจวดเลยเหรอ
แม่นดู
อืม
ให้มันแจ้งก่อน
โอ้
เดี๋ยว
เฮียเฮียออกก็นอกกินที่หลังเขาเช็ดออกเลย
นั่นจะไปด้วย เรียกตัว
เฮ้ย
สามโจ๊ก
เฮียออกเลย
เอาไปนี่
สามโจ๊กสามไอ้ที่นี่
เอ อ
น้ำไหลจุกๆเลย
หน้าบากหน้าบากเกนหน้าหมอกเลย
พอไงพอ พอพอไงคิดฮอดตู้อยู่ไหนเห็นบ่
เออ
เอาได้แก้มืออยู่
ตู้ไปเห็นบ่
ไปไป
เขาว่ามัน
เดี๋ยว
หนึ่งไปทายแต่เต้าเกี่ยวปลามากเลยคือ
ไม่ได้ไปเดี๋ยวบอกเดี๋ยว จะไปนำถึงลงมาได้เดี๋ยวอยู่ทุกโคกสิ
เออ
ได้ไปได้บุเกี่ยว
เออ
นี่เห็น
ดัง
แม่น
บ่ขากับบ่ดีขา
ไพ่เฮ็ดก็บอกไปทา
แม่นเว้ย
ลานกับบ่ดี
เออ
กูกู
เด้อพี่
ลูกหลานได้มันได้
ว่า
พี่น้องเอ้ยนี่
ทายแน่
ว่าคือกันเว้ยจ้ะ
มากินกินฮอดกันกินฮอดกัน
คิดหากันเด้อพี่น้องเด้
ถ้าแจ้ง
เออ
อ
คิดว่ามันสิได้
ทีมงานนู่นครับผม
เออ เออ
อืม
มันถอยมองขึ้น
เดี๋ยวเมื่อใดไป
กดไลค์กดแชร์ให้นะดูบนอีสานนะเด้
เอาเห็นไปขึ้น เลิกเขากับพยาน
อครับ
มันเขาได้ไปแล้วไปกับพยาน
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
เออ
บอกกันม่วน
นี่ล่ะเดี๋ยวกันมวนซื่อๆดอก
จังซี่ล่ะพี่น้อง
ให้เขาถอยมองขึ้น
พี่น้องกันนี่ล่ะมีแต่พี่น้องกันนะ
เขาเห็นได้
อยู่นี่ กินกันสนุกสนาน
ถอยถอยมองขึ้น
เห็นต่อบ้านในคมแล้ว
บุงอันนี้เนาะบุงทองเนาะอยู่ขาบุงทองทอง
นี่เท่านี้ล่ะ ก็ยังว่า
กระดาษเฮ็ดน้อยๆเลยนั่น
มื้อนั้น มื้อนั้นพ่อมาอดว่า
เมื่อบ่ล่ะ
คันแม่นว่าพออาทิตย์ไปนั่นอุ้ยเดี๋ยวไว้บ่ได้น้อป้านี่เพิ่นว่าอยู่
สองโต้หนา โอ้ยเจ้าของเสียดายบุตรเล่น
ที่นอกพวก
ปุ๋ยหลาย
ป้าเฮานี่ป้าเฮาเพิ่นไปย่างหาบอลตื้นบอลเลิกก็มาถอยมาเอาบอลเก่าบ่หามตื้นบ่เลิกบ่เอาบอลเก่าปานนี้มาอยู่ไหนมันมันเสียเทียนมันหนีเลยได
น้ำเดิมบ่ข่อยเฮ็ดบ่ได้ คันบ่ข่อยเฮ็ดได้โอ้ยบ่แล้วเลยเนาะ
เออ บัดที่นี่ เอาไปไปกั้งกั้งผัดเอาบอลเก่าคือเก่าหัวไหลโอ้ยังถือแค่มื้อนั้นโอ้แล้วเขาหัวเราะเลย เอาเสียงขึ้นเลยแล้วหมวกมียักษ์ผืนนี่แกเข้าเบิด
สิได้เอา สิได้ สิได้ไปหาเอาปอดแกปอดใส่ไว้หมองตาเขาเอาอยู่แกเอาลอยกูโลดเลยเอาไปปงไว้
นี่เอา เอากระปู้ขังไว้ร้อยร้อยโกโต้เด้อเจ้า
มันบ่เอาดอกคุยผู้เอาดอก
อืม
มือใดสิไปใส่เบ็ดห่วยพอลูกจะไปนำ
ใส่เบ็ด อืม
ไปใส่เบ็ดหัวย่ำมือแรงกับผู้เอามาจากกันทางหลาดย่างเท่านี่
ปูหน่อย
ไปใส่ไปใส่เงียบปลาเสียเลี้ยน
อุ้ย อย่าอย่าอย่าไปใส่กับปูย่ามนี่อย่าใส่
เสียเลี้ยน แต่เอาปลาตอกปลากระเทียมปลากระแยง
บ่อันนี้ มันจะเอาปลาคอเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
น้องหวยเลย
มันจะเรียนอย่างเดียวปลาเสียมขึ้นจด
น้องหวยตาเทียมปลากระแยงที่
เขามาเขามาวางมือชื่นนี่โอ้ยกระปูกูบ่เคยเห็นกระปูกูเห็นแต่บักทุทีมาขาย
เนี่ยมันป้าปลาเสียมเป็นเหลี่ยมเลย
ใส่น้ำเพียงแข็งเพียงหัวเข่า
กระปูมาหน้าร้านดีวันท่องโอ้ยกระปูเก็บได้เบอร์สิบหกเต็มเลยเลยนี่เห็นถามที่กันบางเวียงที่กันไปเก็บเล่นยังไงกระแปงหนึ่งคือกันนี่
ก็ต้องไปอย่าง
บางที่ท่านเก็บเบิดมือว่าโอ้มือมือฝนตกเบิดมือ
นั่นล่ะมาเก็บที่หลังที่กันคอยเอาไปแล้วเลยกระแปงหนึ่งนั่นถามที่กันนี่ยัง
ก็
เอาจนพ่อแล้ว เอาจนพ่อแล้วมึงยังพาคนยังมา
บ่
ที่กันเจ้าเจ้าอย่าไปเจ้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เอาวัดไปเลี้ยง
นั่งนั่งเจ้าเพียงก่อน
ขายขายดีเลย
ปูหน่อยนะ
เจ้าอย่าเข้าไปไหนให้มัน
เหนียว
เอาวัดไปเลี้ยงบ่
ขึ้นก่อนขึ้นทีละสามสิบกว่าตู้เอา
เป็นแข็งเดือนนั่นให้ล่ะน้ำพุ
เออใส่กันยัง
เป็นแผงเลยมันขึ้นมาทีละสามสิบกว่าตู้เอา
มันขึ้นหาบอลสูง
อืม
ก็ที่ว่าเราเก็บเอาที่กันจะเอาสาคนที่เขาไปที่
ปูหน่อยนะ
อยู่ในของลงเพจ
ปูน้อยที่ปูตัวปูมือนี่
แม่ตัวเซียนเนี่ยบ่
เออตัวปูมือนี่ไม่ใช่
มันหน่อยแห้งเลย
ใจเบ็ดพอดี
เบ็ด เราละเออเพิ่นนี่เลี้ยง
พอดี
ไปเก่งหน่อยอะไรหลายแท้ไปเก่งหน่อย
มุ้ยหุย
แกจำเจียวเลย
ตอนนี้มันได้กิน
ไปเก่งหน่อย
จับเจียวเที่ยวเอาจับเจียวเที่ยวมาที่เบิ่งบ่เชียนี่กะละมังนึงนี่เอา
แนวแนวแนวนั่นน่ะที่ว่าแต่ดอก
เอามาดองไว้แต่ใส่ส้มตำ
กะละมังซ้ำนี่ เครื่องนึงเอา
ดองดนดน
แกจับเจียวตั้ง
อืมเอามาดองไว้ใส่ส้มตำ
กะละมังกอดกอดซ้ำนี่เครื่องนึงในในห้องน้ำ
เอามาดอง
แต่ว่าตัวมือ
นี่ค้างไว้ว่าสิเอาไปใส่เบ็ดกะลัน
เฮ็ดก่อยเลย
ยังไงบอสใส่ถังปูนไว้
ดองเลย
อืมเอาแต่เลี้ยง
ใส่ถังปูนไว้เลี้ยง
เอาเลี้ยง
ขาด
เลย
เลย เลี้ยง
กอดกะละมังลูกเจ้านี่เครื่องนึงเอาข่อยเอาไปถามบางทีกันที่อย่างบ่ได้เว้าหมู่ได้เว้าเว้าความจริง ข่อยไปเขามาเที่ยงปุ๊บอุ้ยอหย่างก้อนหินคือหลายแท้
เขาใส่เย็นโบแมนบ่ใส่เย็นตัวนี้
เลือดสิ
อันนั้นใส่กบ ดอกกบตัวอันนั้น
อีจู่เพิ่นตัวเนี่ย
ตัวเขาใส่เย็นไอ้
ทุกอย่าง
อี
อยู่เฮียนไผ
มันตั้งๆมันจะตั้งๆตัว
จูตัวพี่อันนั้นอีจู
โอ้อยู่เฮียนปีบ่
นี่ทุกอย่างทั้งมือหากินนู่นนี่
น่าเขาใส่เย็น
อืม
นี่ตัวยางหากินเบิดนี่เห็นบ่ซุ่มเชื่อมเว้ย เอาเบิดสุยางไงวะ
กินดีของเราผู้เดียวเนาะมันก็เสียก่อน
เออนี่
มันหายเนาะ
อันเนื้อเนื้อย่างไว้เลยก็ยังนิ่งแน่เนื้อย่างไฟบดติดเลยบ่
กินดี
บ่
ไฟดับนะ
นี่อันอันนี้ก็พ่อได้กินเลยพอที่ อันนี้พ่อได้กินเลยอันนี้ก็เอาปลามาเลี้ยงไปซุ่มเนาะไปซุ่ม
ทานทานมันเบิดคุณภาพ
หืม
ในห้วยในห้องไปดี
ทานมันเบิดคุณภาพมันบ่ติดไฟ
เปิดเบิ่งโทรทัศน์โทรศัพท์ก่อนเลยเพราะเขาก็เปิดเบิ่งเขา
เออ
บ่เผาไหม
เฮ็ดอยู่
กินเบิดสวนเลย
เขาไปซุ่มเอามาเลี้ยง
เอาเลยยกเก็บ
นะซุ่มมาเลี้ยงทีข่อยก็มาเลี้ยงเลยสองร้อยกว่าโต้ได้ซุ่มนี่
มีแต่พวกผู้ข่อยตัวประชุมกับ
เออ
ไปเบิ่งทีละพี่มีแต่ต้นนี่นี่ไงแล้วสิเอาให้กินนี่ดอกเดี๋ยวสิไปให้บักน้องไปเบิ่งอยู่ในนี่ใหญ่
อยากเห็นแต่พ่อกับ
อืม
ใหญ่ซ้ำนี่เลย
ลูกเขาว่านี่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 อยู่
นี่นี่เนาะ
คอยเปิดมาอยู่เลยนี่นี่นี่อยู่
มันก็
โอ้ย
มันหลอดนะมันต้องเอาซุมอันไหนดำๆหน่อยๆของหันนะ
หงายงอกหงายงอกนี่เออหงายงอกขึ้นเอ้ย
เออเออไอ้ดำๆนั่น เอาปลานิลมันหน่อยเด้อ
ไปเอง
ห้าร้อยกว่าตู้เลยอีนึงสาก็คุย
เอาไปเอาไปนี่ไงผลแล้ว
คันเจ้าอยากคู่ข่อยเด้อมันใหญ่ก่อนมันเท่านี้อยู่
ในกระมังนะ
ไอ้รามขึ้นมาพอดีล่ะ
อาหาร อาหารใส่หลายๆ
อาหารอะไรใดบ่มีเงิน
เอออาหารใส่บ่หลายบ่ใหญ่เด้อ
ก็เอาอัน อันยาโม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 ก็วานให้มันกินก็กินไปสิ
กินเบิดล่ะ
บัดที่นี่ทางก็บ่มีเขาเลยพอที่ต้องเอ้ย
อันนี้กลางในกระสอบนี่
กำลังเอาใส่
ทางบ่มีเขาเลยพังฮอดคอคุ้ย
บ่
มันเขาว่าหาหาไตโพ่นไปเลย
สีแดง
เออมันเป็นอันปั๊มน้ำ
ยุ่งยังมันพังเบิดเลยอันจกใหม่ ถึงครอบครัวเลยข่อยเฮ็ดจังไดจริง
น้ำบ่มาเขาเตรียมมา